ใครจะไปฮานอยแนะนำร้านนี้เลยเป็นขนมหวานที่อร่อยที่สุดในทริปนี้แล้วนี้เรากินทั้งหมดสองร้านร้านนี้เด็ดจริงอร่อยจนแม่ขอห่อกลับไปหนึ่งถ้วยแรกอันนี้พาสั่งเป็นเต้าหวยนะทุกคนดูเขาตักเต้าหวยเขาใช้เปลือกหอยทำมาทุกคนอันนี้เขาจะใส่น้ำเชื่อมแล้วก็เหมือนเป็นลูกๆอะไรมาให้ด้วยมีเฉาก๊วยหนึบๆอร่อยใช้ได้เลยแล้วตัวเต้าหวยก็คือแบบแค่จับก็ละลายแล้วอะถ้วยนี้กินแล้วสดชื่นมากแนะนำอร่อยถ้วยนี้ผ่านไปเราไปสั่งอีกถ้วยนึงอันนี้ลองสั่งตามโต๊ะข้างๆบอกว่าโต๊ะข้างๆสั่งเอาจริงๆพาไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างใครรู้ช่วยเมนมาบอกทีแต่ที่แน่ๆคือเขาใส่ถั่วแดงอ่าถั่วดำแล้วก็น่าจะเป็นลูกบัวหรืออะไรสักอย่างแล้วก็มีน้ำเหลืองๆด้วยทุกคนรสชาติอันเนี้ยคือจะเป็นแบบถั่วๆหอมๆหวานๆแล้วข้างบนก็มีมะพร้าวขูดให้ด้วยจ้าอ่ะอีกถ้วยหนึ่งเมนูนี้ไม่ใช่แค่โต๊ะข้างๆแต่ทุกโต๊ะต้องสั่งแน่นอนสั่งมาลองอีกหนึ่งจ้าบอกเลยว่าร้านเนี้ยอร่อยจริงอย่างอันเนี้ยมันเหมือนขนมไทยเลยทุกคนจะมีความถั่วมีความหอมหวานๆมันๆอันนี้เป็นเมนูและพิกัดร้านนะเนี่ยอย่างแก้วเนี้ยจะเป็นเหมือนหวานเย็นบ้านเราเหมือนรวมมิตรแต่ทุกคนแม่บอกว่าชอบมากแม่ชอบลูกบัวที่นี่มากส่วนถ้วยเนี้ยจะเหมือนขนมไทยบ้านเราแต่จะมีความถั่วแบบถั่วทุกอนูจริงแล้วก็โรยด้วยถั่วน่าจะเป็นถั่วเขียวนึ่งเวลากินคือค่อยๆกินจะหนึบๆอร่อยมากนี่คือบรรยากาศร้านนะทุกคนแนะนำให้นั่งกินที่ร้านถ้าว่าตอนพามาคนเต็มร้านเลยแต่รอแป๊บเดียวอ่ะคนกินเสร็จเขาก็นี่อันนี้แม่พาขอสั่งห่อกลับไปกินที่เป็นเม็ดบัวกับเต้าหวยมันอร่อยจริงถ้าจำไม่ผิดน่าจะอย่างละหมื่นห้าหรือหมื่นแปดนี่แหละพี่คนขายกับน้องคนขายก็น่ารักไปฮานอยก็ไปลองนะ
ทริป ถ้วย ชอบ อ่ะ เขา รวม เม แน่ หนึบ แต่ แน่ ลุก พัก จริง แหละ ใคร